ด้วยความต้องการให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี กระทรวงสาธารณสุขมุ่งพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง ร่วมกันผนึกกำลังในการผลักดันจากทุกภาคส่วน จัดทำนโยบายสาธารณสุขปี 2567 โดยให้ความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ชาติ ผลลัพธ์สุขภาพ ความต้องการของประชาชน ภาพอนาคตของระบบสุขภาพไทย สอดคล้องกับทิศทางของรัฐบาล เพื่อรับมือกับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมผู้สูงอายุ ปัญหาสุขภาพจิต และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เกิดเป็นนโยบายเร่งด่วน Quick Win 100 วัน น้อมนำและพัฒนางานสาธารณสุขตามแนวพระราชดำริ และโครงการเฉลิมพระเกียรติของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสำคัญได้แก่ พัฒนาโรงพยาบาลเขตเมือง เพิ่มจำนวนเตียงรองรับการรักษาในทุกเขตพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล เพิ่มการเข้าถึงบริการภาครัฐ ลดและป้องกันพฤติกรรมรุนแรงจากปัญหาสุขภาพจิต และปัญหายาเสพติด ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกกลุ่มวัย ด้วยการเพิ่มศักยภาพการบำบัดรักษาด้านจิตเวชและยาเสพติดในทุกพื้นที่ โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาผ่านระบบการแพทย์ทางไกลได้ง่าย สะดวกมากยิ่งขึ้น จัดตั้งทีม Cancer Warrior คอยดูแลผู้ป่วยมะเร็งอย่างครบวงจร สร้างเสริมภูมิคุ้มกัน คัดกรอง ดูแลรักษาและฟื้นฟูสุขภาพ โดยเฉพาะโรคมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิง โรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีที่เป็นปัญหาสำคัญในเพศชาย ใช้เทคโนโลยีช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูง ลดภาระงาน คืนเวลาให้บุคลากร ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน แก่บุคลากรทุกระดับ รวมถึงอสม.เชื่อมโยงเครือข่ายการรักษาระดับปฐมภูมิด้วยเทคโนโลยี รองรับการบริการพื้นฐานใกล้บ้าน นัดหมาย แจ้งเตือน เจาะเลือด พบแพทย์ และรับยา ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมถึงงานอนามัยโรงเรียน โดยทีมบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมกับครอบครัวและชุมชน ขึ้นทะเบียนสิทธิ์ในการรักษา เพิ่มการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการ แรงงานต่างด้าว และกลุ่มชาติพันธุ์ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี บนพื้นฐานสุขภาวะที่เหมาะสม มีช่องทางเบิกจ่ายที่ไม่สร้างภาระต่อหน่วยบริการ ผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลที่บ้านแบบ Hospital at Home มีสถานชีวาภิบาลประจำท้องถิ่น ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยระยะสุดท้าย แบ่งเบาภาระครอบครัว สร้างงานให้ชุมชน พัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย และพื้นที่ห่างไกล ด้วยวิวัฒนาการที่ทันสมัย ในการวินิจฉัยโรค ลดแออัด ลดการรอคอย ลดการส่งต่อ ให้บริการสาธารณสุขที่สะดวกสบาย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปได้ทุกที่ ใช้ในการยืนยันตัวตน ตรวจสอบสิทธิ ประวัติการรักษาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และมีความปลอดภัย เพื่อพัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ สร้างรากฐานความเข้มแข็งของประเทศ ด้วยการส่งเสริมการมีบุตร เพิ่มอัตราการเกิดของเด็กอย่างมีคุณภาพ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ครบวงจร สนับสนุนผลิตภัณฑ์สุขภาพ เชื่อมโยงการดูแลรักษาและการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ก้าวสู่การเป็น Wellness Center ระดับโลก ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย ระบบสุขภาพทุกด้าน สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีคณะกรรมการระบบสุขภาพแห่งชาติ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นำทุกภาคส่วนมุ่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีเอกภาพ และมีความร่วมมือร่วมใจของชาวกระทรวงสาธารณสุขยุคใหม่ MOPH Plus เป็นพลังในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด ยกระดับ 30 บาท plus เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน สุขภาพคนไทย เพื่อสุขภาพประเทศไทย